เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ไป
เฮ้ย มาแล้วลูกเพนกวินมาลูกยังไงเพนกวิน
ไป
แล้วไปกลัวอะไรมันน่ารักลูก
จับมือ
น่ากลัวอะไรนะมันน่ารัก
NamNuea Station
นี่น้ำเหนือเต่ามาแล้วลูกน่ารักไหมลูก น่ารักไหมครับ เต่าใช่ไหมลูก น้ำเหนือ bye bye ให้เต่าลูก bye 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 ให้เต่าลูก เต่า bye bye
อยากเนื้ออะไรอีก
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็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 วแล้ว เต่าสวนสัตว์ดุสิตนะสิกระดองมีแต่ตะไคร่น้ำ อยู่ๆก็ว่ายมาเฉยเลย มีอยู่ตัวเดียวเนี่ย โอ้
เดี๋ยว
น้ำเหนือ bye bye ลูก bye bye
รุดในกับหัว
ไปไหนละ bye bye ให้เต่าก่อน bye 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 ครับ เรียกเต่าเร็วเต่ามา
เอามา
เต่ามามาหาน้อง เอาเรียกเลย อุ้ย
แล้ว อะไรเลย
ของนี้เขาไม่กลัวนะ
จับเลยนี่นี่ประเดจับนี่ไงนี่ไงนี่มาดูจับมือประเดนี่
งู
อันนี้นี่นี่
งูอะไรนี่ หลาม
งูหลามหยก
นะ
งูแคลิฟอร์เนีย
งู งูฉลามงูหลาม
ถามงูอะไร
ไม่ใช่งูเหลือมนะ
ถามจริงงูอะไร
งูอะไรลูกงูอะไร
นี่งูอะไรบอกทวดเร็วงูอะไรงูอะไรบอกทวดงูอะไร
งูอะไร งูหลาม
ไปจับมือจับมือ เมื่อกี้เหาะแล้วเหาะแล้วเราเดินต่อเราเหาะแล้วเราเหาะแล้ว
ไม่กลัวแล้วไม่กลัวนะไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
ไหนจระเข้อยู่ไหน ไหนอยู่ไหน ไหนจระเข้อยู่ไหน ไหนลูกไหนจระเข้อยู่ไหนครับ ตรงนี้มีไหม อ้าวหันกลับไปจระเข้อยู่ข้างหลังลูกไป โอ้ไปดูเร็วไปดูเข้เร็ว โอ้ ไปขี่เหรอ นี่เหนือจระเข้อยู่นี่ลูกทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่ ยังไงนะ โอ้ ว้าว นี่ไงลูกตัวหนึ่งลูกนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่นี่ นี่ตัวหนึ่งเห็นไหม นี่ไงนี่ของจริงอันนั้นของปลอมลูก
ไหนก่อน ดูดน้ำ
ตัวใหญ่เห็นไหมลูกสองตัวเขาคุยกัน
Bye bye เร็วไม่กัดแล้ว bye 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 ไปดีก่อน bye bye เต่ากันเร็วเดี๋ยวเราไปแล้วลูก bye bye เร็วเดี๋ยวเจอใหม่นะ ถ่ายรูปยิ้มหวาน
เตาเตา
เอา หันหน้ามาหันหน้ามา
ไป
ไปแม่ตามประเด็นมา
ไปน้ำเหนือ
ยังไม่ไปก่อนดูเต่าอยู่
เอา
เดี๋ยวก่อนค่อยไป
เตาไข่
มันร้อนลูกมาเร็ว
ไปดูมีใหญ่กว่านี้อีกลูกไปดูเสือไปดูเสือ
เต่าสามขาไหมลูก
เต่ามันมีสี่ขา
ไอ้ตาโก้บอกเต่ามีสามขาใหญ่กันจะตาย
มือเท้า
น่ารักไหมลูกชอบไหมน้องชอบไหม
จริง
ชอบไหม
จับเร็วจับมือแล้วมาจับมือมาลูกมา
นี่ลูกนี่เร็ว
เร็วมาเร็ว
น่ารัก
ตัวเอง
ตัวเอง
ตัวเอง จับมือมา
อ้าว ไปเลย ไปลูกไปทางนี้ก็มีลูก มาทางนี้ก็มี
เอ๊ะดู ได้ยืน
ตรงนี้ลูกมาตรงนี้มา นี่ไงลูกนี่ไงใกล้ๆเลยออกไปแล้ว นี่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 น่ารัก
โอ้เยี่ยม
อันนี้ลูก
เยี่ยมไม่ได้บอก นี่โย ยังไม่ร้อนลิงข้างพูดดิลูก
ข้างลูกข้าง ทีพูดเก้งอะชัดชนะลูก
ยืนดีๆลูกไม่ต้องกลัวยืนแน่นๆยืนตรงๆเหมือนที่ป้าเดบอกโอเค
เฮ้ยมาแล้วเหนือไหนนี่เหนือมาลูก
โอ้ยเขาห่วงลูกเขาแน่เลยเนี่ย
ใช่เหมือนจะลูกนะ
จับมือเลยลูก
คันคันเหมือนน้ำเหนือเลย <laughs> นั่งเกาใหญ่เลย
แล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ไงลูก นี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กำยำ
ข้างพูดดิลูกข้าง
กินกลับมา
ข้างหนูพูดก่อนเลยลูกเรา
แก้มแดง
แก้มแดงมาก ดูน้องเขาร้อนลูกแก้มแดงมากดูนั่นเลยไหมแต่เอ๋
แก้มอุ้ยเลย
ข้างลูกไม่ได้ลิง
ข้างข้างห้าสีลูก
ลงต่อเดินต่อเดินแต่
น่ารักไหมลูก หนูชอบไหม
น้ำ
เพนกวินลูก
น้ำทั้ง
ครับ
น้ำตกว่า
เพนกวินลูกเพนกวินเดิน
น้ำไก่ตก
เพนกวินกระโดดน้ำตุ้ม
น้ำตกไป
โอ้นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวเพนกวินกระโดดน้ำ นั่นไงลงน้ำแล้ว เห็นไหมลูกเพนกวินว่ายน้ำ
คุณ
ครับเพนกวินขึ้นหนีว่ายน้ำอยู่ลูก
นี่ยังไม่กระโดดเลย
เห็นไหม
พูดไปแล้ว
ครับ
แล้วตกไป
ครับเพนกวินว่ายน้ำอยู่เนี่ยลูกเห็นไหม ว้าวเยอะแยะเลยลูก โอ้
ไป
มาแล้วลูกเพนกวินมาแล้ว เห็นไหมเพนกวินว่ายน้ำอยู่ลูก
ไป
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวเพนกวินมาใหม่ ไปไหนหมดแล้วนี่ไงนี่ไงมาอีกตัวลูก เหนือเงยหน้าดูเห็นไหมข้างบนลูกมาแล้ว
โอ้
มาแล้วเนี่ยเพนกวินมาลูก โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ไป
เฮ้ย มาแล้วลูกเพนกวินมาลูกไงเพนกวิน
ไป
กลัวอะไรมันน่ารักลูก
นับมวย
น่ากลัวอะไรแล้วมันน่ารัก
แหมพุ่งปู๊ดเลย ยังไม่พอ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อ มีรั้วอยู่6รั้วครับแต่ละรั้วสูงต่ำไม่เท่ากันเดี๋ยวให้น้องกอไผ่ เดาะลูกบอลครับข้ามรั้ว เดี๋ยวเรามาชมกันว่าแมวน้ำเนี่ยก็จะแยกแยะออกไหมอันไหนสูงอันไหนต่ำนะครับก็จะรู้เรื่องหรือเปล่าพร้อมนะ มา รั้วที่1รั้วที่2ครับ รั้วที่3ครับกอไผ่ รั้วที่4ครับใจเย็นรั้วที่5ครับ รั้วที่6ครับ แล้วก็ come back ครับวนกลับด้วย ตัวใหญ่ก็ตบมือเชียร์นี้เลยนะแหม ใจเย็นๆใจเย็นๆรั้วที่4แล้ว
ครับ
รั้วที่3ครับ
ครับแมวน้ำ
รั้วที่ 2ครับกอไผ่ รั้วที่1เรียบร้อยใบที่4ใบที่5ใบที่6ครับและก็ใบสุดท้าย บางท่านบอกว่ารับแบบนี้ครับแมวน้ำน้องติ๊กจะเจ็บฟันบ้างไหมบอกเลยว่าไม่เจ็บ เพราะว่าฟันหักหมดแล้ว กระจุยหมดอะไรอ๋อไม่จริงไม่จริงยังอยู่ฟันแมวน้ำก็แข็งแรงมากนะครับไม่หักง่ายๆนะเคี้ยวนี่ยาวมากนะมาดูกอไผ่กันบ้างครับ ขอโชว์ด้านสายตาแล้วกัน เราจะให้รับห่วงยาง5ห่วงด้วยกันสายตาการมองเห็นของแมวน้ำครับจะดีขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วห่วงที่1มาเลย ห่วงที่2ห่วงที่3ว่าไงห่วงที่4สุดท้ายแล้ว เรียบร้อย สร้างไปแล้ว ก็ แต่กูฝึกหวาดเสียวเลย ดูของจริงครับอันนี้ครับในหลายขวบ อันนี้ถ้าโดดไม่พ้นนะครับไปติดอยู่ตรงกลางนะครับครูฝึกก็เตรียมตัวกระโดดลงน้ำแทนได้เลยนะพร้อมนะ1 2 3มา เลย เห็นน้องติ๊กกระโดดตัวเดียวแบบนี้ไม่พอครับเดี๋ยวเอาน้องติ๊กน้องกอไผ่ กระโดดพร้อมๆกันบ้างครับให้แมวน้ำสองตัวนี้กระโดดแตะลูกบอลที่แขวนอยู่ใต้หลังคาครับเห็นนะครับบางท่านบอกว่าสูงแบบนี้แมวน้ำโดดโอเค เตรียมตัวดูที่ลูกบอล1 2 3 let's go ติ๊กกอไผ่ โอ้แน่นอนครับ เดี๋ยวแถมอีกหนึ่งรอบเอาไปเลยครับ one more time โอเคดูที่ลูกบอลเอาไว้ดีติ๊กพร้อมกอไผ่พร้อมนะ1 2 3 let's go ติ๊กกอไผ่ น้องติ๊กคุณกระโดดเอาหาเลย แต่ต้องขอไว้อย่างสูงครับสำหรับท่านผู้ชมที่เปียกน้ำนะครับแต่ว่าสบายใจได้น้ำในสระเราในนี้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาแล้วก็สะอาดแน่นอนเพราะน้ำในสระเนี่ยเราเข้าเครื่องกรองตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคในน้ำด้วยโอโซนนะครับรับรองว่าปลอดภัยธรรมชาติครับนำออกมาแสดงแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่เข้าใจนั่นเองนะครับต้องฝึกกันก่อนต้องปรับทัศนะกันนิดหนึ่งนะครับจึงจะทำได้นะกว่าจะออกมาแสดงได้แบบที่เห็นครับเราต้องฝึกกันเป็นปีเลยนะไม่ง่ายๆนะ เราฝึกไม่เป็นนะครับ เห็นป่ะอ๋อเป็นแต่เราฝึกเรื่อยโอ้เก่งมากขอเสียงปรบมือกับแม่น้ำของเราด้วยครับ แต่พริ้วเลย เดี๋ยวคราวนี้แข่งกันหน่อยครับครูฝึกสองท่านจะโยนบอลลงไปในน้ำครับแม่ตัวไหนเอาลูกบอลกลับให้ครูฝึกได้ก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะก่อนอื่นเลยไปดูแม่น้ำเราวอร์มร่างกายกันนิดนึงเอาน้องติ๊กกันเลยตัวแรกครับมาเลย warm up ให้ดูหน่อยนี่ แข็งแรงมากครับ อากอไผ่ วอร์มร่างกายให้ดูหน่อยจะวอร์มยังไง นี่นะ โหดูลีลาแล้วก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไป นะครับ